อยากให้พี่น้องแฟนคลับ FC ค่ะได้มาเบิงความน่ารักของบอสนกพงศกรค่ะ ผู้ชายที่คิดบวกตลอดพี่น้องค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่น่ารักน่ารักของบอสนกพงศกรหรือพ่อจ๋าของน้องอายนั่นเองค่ะ เป็นภาพที่นะคะ คุณแม่ต๊อกสายไหมค่ะเพิ่นได้เอาออกมาให้พี่น้องได้เห็นนะคะ พี่น้องคะแล้วยายสิทธิ์ก็ขออนุญาตคุณแม่ต๊อกสายไหมแฟนเพจด้วยนะคะ ที่อยากจะให้พี่น้องได้เห็นคลิปนี้ของพ่อจ๋าพงศกร ถือว่าเป็นผู้ชายที่คิดบวกตลอดเป็นผู้ชายที่น่ารักพี่น้องคะอยากให้พี่น้องแฟนคลับ FC มาฟังคำเว้าของพ่อจ๋าพงศกร ผู้ชายคิดบวกคนนี้พี่น้องคะมาฟังกันเลยค่ะ
ผู้ใดจังมากดโกรธให้เนาะ คือสิเข้าใจว่าเป็นรูปหัวใจนี่เนาะขอบคุณครับ เออคนคิดบวกเลย เอามีผู้หนึ่งอยู่ที่ไปเป็นได้ลงใน TikTok ดีๆรูปแล้วหนูจำได้อยู่แล้วเขามาเบิ่งขอบคุณเราหลายๆเด้อ นะครับสร้างปานใดก็จะเป็น สร้างปานใดก็ยังมาเบิ่งอยู่ก็ยังขอบคุณเราหลายๆที่ติดตาม รูปเล่าก็เป็นรูปเอกลักษณ์ว่าเห็นจังสิก็ขึ้นมาขึ้นจำได้เลยเพราะผมบอกถิ่มเบิดแล้วแม่ อันนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้วยังนำมาเบิ่งผมคือเก่าอยู่ขอบคุณเจ้าหลายๆกันแล้วกันอีแม่
ว่าเนาะ
หนาคือเด็กหน่อยแถบเป็นตาฮักแถบพานะโอ้ ขอบคุณหลายๆครับ ขัดชีวิตตาพีตาน้องนี่แหละเนาะ
โอ้ยแม่เจ้าแม่เจ้าก็ต้องสู้ดอกเงี้ยนตะเข้ากับกัน
กำลังจะส่งให้นะครับสั่งแล้วค่ะ2 วันได้กินแล้วจ้า สั่งแล้วรอรับค่ะขอบคุณครับ ผู้ใดจังมากดโกรธให้เนาะ คือสิเข้าใจว่าเป็นรูปหัวใจนี่เนาะขอบคุณครับ เออคนคิดบวกเลย เอามีผู้หนึ่งอยู่ที่ไปเป็นได้ลงใน TikTok ดีๆรูปแล้วหนูจำได้อยู่แล้วเขามาเบิ่งขอบคุณเราหลายๆเด้อ นะครับสร้างปานใดก็จะเป็น สร้างปานใดก็ยังมาเบิ่งอยู่ก็ยังขอบคุณเราหลายๆที่ติดตาม
ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะบางช่วงบางตอนที่บอสนกพงศกรนะคะ เพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดค่ะเว้าถึงแฟนคลับ FC นะคะ คนที่ทั้งที่นะคะ เพิ่นเข้าไปเม่นด่าเม่นว่า แต่บอสนกพงศกรยังคิดว่าเพิ่น กดรูปอีโมจินะคะ เป็นรูปที่สร้างให้เพิ่นก็ยังคิดว่าสงสัยอีแม่คงจะคิดว่าเป็นรูปหัวใจได้ละเนาะเพิ่นว่า นี่พี่น้องคือความน่ารักของผู้นำองค์กรเสียงวิหคนะคะ อย่างบอสนกพงศกรค่ะที่เพิ่นเป็นผู้คิดดีทำดีตลอดพี่น้องค่ะ สิ่งที่ดีๆก็ยังตามมาเกื้อกูลเพิ่นเท่าซุมื้อนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ แล้วพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่แม่ต๊อกสายไหมแฟนเพจของเราผู้ติดตาม คือติดตามลูกชายคนนี้ของเพิ่นมาตลอดพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะทางคุณแม่ตอกสายไหมของเฮานะคะเพิ่นก็ได้เอาออกมาก็บอกเลยว่าผู้ชายคนนี้พี่น้องคะเป็นอีหยังที่แบบน่ารักมากๆสำหรับบอสนกพงศกรนะคะพี่น้องคะที่สำคัญค่ะฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC นะคะเตรียมตัวเตรียมใจพบกับฤดูกาลปีที่5อีกบ่หลายมื้อจักเม็ดพี่น้องคะวันที่4ตุลานะคะพร้อมระเบิดความมันความปังความเวอร์วังอลังการของเสียงวิหคพี่น้องคะงานนี้บอกเลยว่าบอสนกพงศกรยอมลงทุนหนักถึงหนักมากกว่า20ล้านบาทเพื่อความสุขเพื่อความอลังการของเสียงวิหคนะคะให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ได้รับความสุขได้เสพความสุขของแต่ละค่ำคืนนะคะพี่น้องคะบอกเลยว่า ศิลปินกระซางหรือว่านักร้องศิลปินกระซางนะคะในวงเสียงวิหคค่ะคือเพิ่นอัพศิลปินของเพิ่นหมายถึงอย่างน้องแพรวธิดาก็ไปเสริมความงามมาเพื่อให้มันสมกับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC เมตตาสมกับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC อยากเห็นพระเอกนางเอกบนเวทีเสียงวิหคที่สวยงามที่แบบว่าเห็นแล้วก็ชื่นใจแม่นบ่พี่น้องคะแล้วบ่ว่าสิเป็น ศิลปินนักร้องนะคะบ่ว่าสิเป็นน้องท็อปน้องดนธนาดลน้องท็อฟฟี่น้องเขตหรือว่าน้องโอ้หลายๆคนพี่น้องคะนับบ่ถ้วนพระเอกโอ๊ตฉลองชัยหรือไผกระซางที่บ่ได้เอ่ยนามก็คือคุณภาพล้วนๆค่ะของเสียงวิหคนะคะในฤดูกาลปีที่5ที่จะถึงนี้ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับไผกระซางที่ได้เข้าไปคลุกคลีหรือว่าเข้าไปสัมผัสกับบอสนกพงศกรก็จะรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่คิดบวกคิดดีนะคะเพิ่นบ่เคยโกรธไผพี่น้องเพิ่นสิมองโลกในแง่ดีเสมอค่ะทั้งๆที่มีคนเข้าไปคอมเมนต์หรือว่ากดรูปหัวใจหรือว่ากดรูปอะไรที่แบบส่งไปให้เพิ่นเพิ่นก็ยังคิดว่าเพิ่นกดผิดหรือว่าเพิ่นคงสิเข้าใจว่าเป็นรูปนั่นรูปนี้ได้ล่ะเนาะคือจังเพิ่นเว้าล่ะพี่น้องค่ะนี่คือความน่ารักที่ยายสิทธิ์นะคะอยากจะมาเว้าถึงบอสนกพงศกร แล้วพ่อถ้าเพิ่นเป็นคนมีจิตใจแบบนี้อะพี่น้องจิตใจที่คิดดีทำดีจิตใจที่งดงามแล้วเบิ่งความเป็นอีหยังที่แบบว่าคิดบวกเป็นอีหยังที่ดีเสริมทรงให้วงเสียงวิหคนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วคนที่ได้ร่วมงานคนที่ได้สัมผัสกับ องค์กรหรือว่าในวงของเสียงวิหคมีแต่ความน่ารักพี่น้องแล้วขอบอกเลยว่าเพิ่นอยู่กันแบบครอบครัวอีหลีค่ะสำหรับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะอยู่กันเป็นแบบครอบครัวใหญ่อยู่กินกันแบบ เป็นครอบครัวนะพี่น้องถึงเวลากินกับปูสาดกินตำบักหุ่งกันแบบน่ารักพี่น้องคะค่ะน้องสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ยายสิทธิ์ถึงได้นำความน่ารักความเป็นกันเอง ความเป็นผู้ชายที่คิดดีทำดีผู้ชายที่คิดบวกนะคะ ถือว่าเป็นบุญของน้องๆที่ได้เข้าร่วมงานกับบอสนกพงศกร ได้เข้าไปอยู่ในองค์กรของเสียงวิหคนะคะ บอกได้เลยเป็นความโชคดีของน้องๆแล้ว ขอให้ทุกๆคนนะคะ ให้รักบอสนกพงศกรมากๆค่ะ จับมือเหนียวแน่นก้าว ผ่านอุปสรรคทั้งหมดทั้งปวงไปกับบอสคนนี้ค่ะ รับรองได้เลยว่าผู้ใดได้เข้าไปอยู่ในเสียงวิหคแล้ว มีแต่ความปังความเฮงความเจริญค่ะ เพราะว่าบอสนกพงศกรนะคะ เพิ่นเป็นคนที่คิดแบบ เห็นเพิ่นเว้าพี่น้องบ่แม่นเฮามาเว้าเด้เพิ่นเว้าเพิ่นบอกว่า คิดนำองค์กรน่ะ คิดนำน้องๆในทีม งานของเจ้าของน่ะพี่น้องย่านน้องๆว่า ทำงานอยู่ในวงเสียงวิหค ไม่มีเงินกินข้าว ไม่มีเงินกินเติมน้ำมัน ไม่มีเงินใช้จ่าย เพิ่นบ่อยากให้มีตรงนี้ เพิ่นบอกมีหนำซ้ำนะคะ เพิ่นบอกว่าฝากแฟนคลับ FC สนับสนุนลูกน้องหรือว่าน้องๆที่เขาทำคลิปทำหยังกะสร้างให้กดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้น้องๆเหล่านั้นแน่เพราะว่าโตผมนี่ผม พ่อส่วนสุแนวแล้ว นี่คือความห่วงใยความคิดดีของหัวหน้าผู้นำองค์กร บอสนกพงศกรนะคะ พี่น้องคะค่ะจังได้ก็ตามสร้างสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ได้นำความน่ารักของบอสนกพงศกร มาให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ได้หูจักผู้ชายคนนี้เพิ่มขึ้นพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ